สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับเรื่องราววันพีซในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบ ฉบับเต็มกันดีกว่านะครับผมก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรพีคๆเยอะมากๆเลยครับ เรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับกับวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบ ฉบับเต็มกับตอนที่มีชื่อว่าทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจังครับเรื่องราวของเรานะครับผมได้เปิดตอนมาที่ตัวของเดรกกับอาภูเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์โนวาทั้งคู่นะครับผมและทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดแบบแน่นอนถูกไหมนะครับอาภูเองเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ฝั่งของไคโดนะแต่ในตอนนี้เองพอเจอควีนเข้าไปเนี่ยนะครับผมก็เริ่มที่จะเปลี่ยนใจแล้วทั้งสองคนเนี่ยได้พูดคุยกันในห้องแห่งหนึ่งที่อยู่ในปราสาทโอนิกาชิมะโดยอาภูมั่นใจว่าเดรกเนี่ยเป็นสายลับของกองทัพเรือแน่นอนแต่ในเวลานี้เองเรื่องนั้นมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือตัวของเอ็กเดรกเนี่ยอยากฆ่าไคโดหรือเปล่าตัวของอาภูได้เสนอการเป็นพันธมิตรร่วมกันระหว่างสองคนนี้และรอจังหวะนะครับผมที่ว่าผลการต่อสู้เนี่ยมันใกล้จะรู้ผลแล้วแล้วค่อยลงมือชิงทุกอย่างมาไม่ว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะก็ตามแล้วตัวของอาภูเนี่ยก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะครับแต่เขายังมีนัมเบอร์มาอีกสามคนและนัมเบอร์ที่เราเห็นกากๆเนี่ยนะครับผมมันไม่ใช่นัมเบอร์ที่มากับอาภูครับนัมเบอร์ที่มากับอาภูเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหมายเลขหนึ่ง สอง สามเลยนะครับผมน่าจะเป็น top three ของเรานัมเบอร์เลยก็ว่าได้เพราะว่าท่าทางของไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันดูโหดและมันดูเก่งกว่าไอ้พวกนัมเบอร์ที่กระจอกกระจ้อยผ่านมามากๆเลยเมื่อเดรกได้ฟังข้อเสนอของอาภูไปเดรกก็สวนกลับมาแกคิดหรือไงกันว่าฉันน่ะจะไว้ใจแกแต่อาภูก็สวนกลับไปพวกเราทั้งคู่มันก็ไว้ใจไม่ได้นั่นแหละฉันเสนอเรื่องนี้ให้แกเพราะมันเป็นทางที่เราจะได้กำไรยังไงเล่าแล้วจากนั้นเองเหตุการณ์ของเราก็ได้ตัดจากฝั่งของอาภูแล้วก็ตัวของเดรกเนี่ยมาที่ฝั่งของอูซบนามิแล้วก็ตัวของทามะนั่นเองครับพวกเขาเนี่ยกำลังวิ่งลงมาที่ชั้นหนึ่งแต่ในระหว่างนั้นเองก็ได้ยินเสียงคนเนี่ยตะโกนกันมากมายเลยว่าพวกเขาได้เจอสัตว์ประหลาดอยู่ที่ชั้นหนึ่งอูซบและนามิก็ได้เตรียมพร้อมที่จะบวกเลยนะครับผมแต่ทันใดนั้นเองเราก็จะได้เห็นว่าสัตว์ประหลาดที่ทุกคนพูดถึงเนี่ยคือท่อนล่างของคินเนมอนที่กำลังวิ่งไล่ผู้คนอยู่แล้วก็ต่างร้องเรียกขอความช่วยเหลือนะครับดูเหมือนว่าพลังของลอที่เคยตัดตัวของคินเนมอนผ่าครึ่งเอาไว้เนี่ยนะครับผมมันจะไม่ได้ต่อกันสมบูรณ์ทำให้ตัวของคินเนมอนเองเนี่ยถูกตัดตัวครึ่งไปก็ยังไม่ตายนะครับแล้วร่างกายก็ยังแยกออกเป็นสองส่วนได้โดยทางฝั่งของท่อนล่างเนี่ยก็ได้ถูกอูซบและนามิช่วยเอาไว้และพวกเขาเนี่ยก็จะช่วยมารวมร่างให้ส่วนในร่างท่อนบนเนี่ยก็รู้สึกตัวขึ้นมาแล้วก็พบคันจูโร่แล้วก็ตัวของคิคุกำลังนอนจมกองเลือดอยู่คินเนมอนเองเนี่ยต้องการจะไปช่วยคิคุเอาไว้ให้ได้แต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีเสียงเนี่ยดังขึ้นออกมาจากแมลงโทรสารเฮ้ยตอบข้าสิวะคันจูโร่ดูเหมือนว่าเสียงที่พูดออกมาเนี่ยนะครับผมก็คือตัวของโอโรจินั่นเอง ตัวของคินเนมอนเองก็ตกใจนั่นนั่นมันเสียงโอโรจินี่หว่าแต่ว่าคันจูโร่ตายไปแล้วแต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีเสียงของคันจูโร่นั้นดังขึ้นมา ขอรับ ท่านโอโรจิ ข้าน้อยยังคงอยู่ถึงจะเป็นลมหายใจเฮือกสุดท้ายแล้วก็เถอะกลายเป็นว่าตัวของคันจูโร่ยังไม่ตายโอโรจิเองก็ได้ตอบกลับมางั้นข้าเองเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะกับการแสดงอันสุดยอดของเจ้า ขอบขอบพระคุณที่ชมคันจูโร่ได้ตอบกลับไปโอโรจิก็ได้ตอบกลับมาได้ยินเสียงที่ทุกคนสดุดีเจ้าไหมล่ะ ฮะข้าน้อยน่ะนะ ถูกต้องแล้วล่ะ เสียงแห่งความเครียดแค้นยังคงอยู่บรรพบุรุษของเรากำลังรอคอยจงวาดสิ่งวิเศษออกมาอีกสักครั้งระบายมันออกมาสิคันจูโร่ระบายความแค้นของตระกูลคุโรซึมิออกมาและเมื่อคันจูโร่ได้ยินดังนั้นเนี่ยนะครับผมเขาเองก็ได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายลมหายใจสุดท้ายในการวาดปีศาจเพลิงขึ้นมาจงระบายความโกรธแค้นของตระกูลของเราโอโรจินั้นได้สั่งคันจูโร่ให้ฆ่าทุกคนในปราสาทแห่งนี้จงลงนรกไปซะให้พวกมันทุกคนต้องตายตกนรกกันไปและดูเหมือนว่าคันจูโร่ก็จะสามารถสร้างปีศาจไฟออกมาได้สำเร็จนั่นเองครับผมซึ่งปีศาจไฟตนนี้นะครับมีจุดหมายในการที่จะมุ่งหน้าไปยังคลังเก็บอาวุธของเกาะโอนิกาชิมะและบึ้มทุกอย่างให้พินาศไปซะและเรียกได้ว่าด้วยพลังของคันจูโร่เองอ่ะที่วาดอะไรออกมาตามจินตนาการก็ได้ไปหมดเลยนะครับผมดูเหมือนว่าพลังของปีศาจตัวนี้เนี่ยจะเป็นไปตามจินตนาการของคันจูโร่สุดๆเลยมันสามารถเดินทะลุกำแพงได้ทำให้มันเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและนอกจากนั้นเองทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้สัมผัสกับมันก็จะลุกเป็นไฟไปทั้งหมดและเรียกได้ว่าปีศาจไฟตัวนี้เนี่ยก็อันตรายจนทุกคนเนี่ยกลัวกันไปหมดเลยนะครับแล้วก็ต้องมีประกาศไปทั่วโอนิกาชิมะเลยถึงเรื่องปีศาจตัวนี้และทันใดนั้นเองเหตุการณ์ของเราก็ได้ตัดออกมาภายนอกดูเหมือนว่าในตอนนี้โมโมโนสุเกะเองได้สร้างเมฆขึ้นมาห่อหุ้มเกาะนี้เอาไว้น่าจะได้มากขึ้นนิดหน่อยแล้วล่ะครับก็เรียกได้ว่าพยายามกันอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวของบรูคและโรบินเนี่ยก็ร่วมกับเผ่ามิงในการต่อสู้กับเหล่าคนที่เหลืออยู่นะครับผมซึ่งก็มีตัวของมันโกอิโซแล้วก็คาวามัสึอยู่ด้วยแต่เรียกได้ว่าในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยตัดจากพวกของบรูคและโรบินไปนะครับเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็จะตัดมาอยู่ที่ฝั่งของ ซี พี ซีโร่ นะครับดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกเขาจะไม่ได้อยู่ในห้องรับแขกในปราสาทของโอนิกาชิมะอีกแล้วแต่พวกเขาเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปยังสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแล้วเหตุการณ์เนี่ยก็จะตัดไปอย่างรวดเร็วนะครับผมไปที่การต่อสู้ระหว่างลูฟี่ไคโดโซโลคิงแล้วก็ซันจิกับควีนนะครับผมเรียกได้ว่าซัดกันนัวเลยนะครับจากนั้นเองเนี่ยเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่โอโรจินะครับผมที่เรียกได้ว่ากำลังนั่งแล้วก็พูดไปหัวเราะไปพวกพันธมิตรโคซุกิพวกจักรพรรดิแห่งท้องทะเลพวกมันล้อเลียนข้ามานานเกินไปแล้วข้ารู้ไคโดข้ารู้ว่าชั้นใต้ดินของปราสาทน่ะมีคลังแสงอันยิ่งใหญ่อยู่เหล่าอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ข้าเป็นคนสร้างเผามันซะคันจูโร่เผามันให้ทุกอย่างราบเป็นหน้ากองไป อย่ามาช้าล่ะฟุคุโรคุจูพวกเราต้องรีบออกกันแล้วไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพวกเราจะตายไปข้าไม่สนหรอกว่าสงครามมันจะมีผลออกมาเป็นเช่นไรแล้วจากนั้นเองเนี่ยเหตุการณ์ก็ตัดจากฝั่งของโอโรจินะครับผมมาที่ฝั่งของยามาโตะที่กำลังวิ่งตรงไปที่คลังเก็บอาวุธของไคโดเหมือนกันโดยมีลูกน้องของไคโดเนี่ยก็พยายามจะเข้ามาขัดขวางเอาไว้นะครับแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับผมยามาโตะเนี่ยสามารถจัดการพวกลูกน้องของไคโดได้อย่างง่ายดายแต่ก่อนที่ยามาโตะจะไปถึงนี้เองตัวของยามาโตะเองเนี่ยก็ได้ถูกขัดขวางเอาไว้โดยเสียงระเบิดนะครับเสียงระเบิดนั้นนะครับผมได้ดังออกมาพร้อมกับเสียงตะโกนของบิ๊กมัมที่ได้โจมตีคิดจนกระเด็นออกมาแล้วจากนั้นเองเนี่ยบิ๊กมัมก็ได้ตามออกมาเตรียมที่จะจัดการกับตัวของคิดในทันทีแต่คิดเองก็ได้พูดกับลอกลับไปเฮ้ยไอ้ทาฟาก้าความสามารถของแกน่ะมันตื่นแล้วใช่ไหมลอก็ได้ตอบกลับไปว่าใช่ตื่นแล้วแต่ฉันยังใช้ไม่ได้ค่อยคล่องแล้วก็จะใช้ตอนที่มันถึงสถานการณ์คับขันแล้วเท่านั้นเพราะมันกินพลังงานมากเกินไปฉันน่ะจะเก็บมันเอาไว้เป็นไพ่ตายคิดนั้นได้ตอบกลับมาหลังจากได้ยินตัวของลอไปว่าฉันก็เหมือนกับแกนั่นแหละแต่ฉันจะบอกกับแกไว้ให้ว่าในตอนนี้น่ะถ้าเราจะสู้กันต่อไปเรื่อยๆกับบิ๊กมัมแบบนี้ยังไงก็ไม่ชนะหรอกเราต้องงัดไพ่ตายของเราออกมาใช้แล้วแล้วจากนั้นเองนะครับผมทำให้ตัวของคิดและลอเนี่ยนะครับได้ใช้ท่าที่มาจากพลังของผลปีศาจที่ตื่นแล้วกันทั้งคู่โดยตัวของลอเนี่ยก็ได้เปิดก่อนเลยนะครับผมด้วยท่าคลูมแอนเนติเชียท่านี้นะครับผมจะเป็นการที่ลอเนี่ยได้สร้างรูมขนาดเล็กขึ้นมาแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะเอาไอ้รูมขนาดเล็กนั้นนะไปติดเอาไว้กับดาบแล้วจากนั้นก็ได้เคลื่อนที่ไปยังด้านหลังของตัวของบิ๊กมัมแล้วแทงบิ๊กมัมทะลุออกมาจากด้านหลังพร้อมกับใช้พลังของเขาเนี่ยนะครับผมในการสร้างคลื่นกระแทกขึ้นมาครับและโจมตีอวัยวะภายในของบิ๊กมัมคือเรียกได้ว่าบิ๊กมัมเนี่ยโดนโจมตีจากภายในทำให้บิ๊กมัมเองอ่ะถึงกับกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดแล้วก็เรียกได้ว่ากากเลือดออกมาควันออกปากออกมาเลยนะครับคือแบบว่ามันรุนแรงมากๆจริงๆแม้แต่ระดับสี่จักรพรรดิเองเนี่ยยังได้รับความบาดเจ็บเลยเหล่าโฮมี่เนี่ยก็ต่างงงเลยนะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าพวกเขาเนี่ยก็โมโหมากๆเหมือนกันนะครับพร้อมจะซัดลอเหมือนกันแต่ทันใดนั้นเองนะครับผมตัวของคิดเนี่ยก็ได้ใช้พลังใหม่ของเขานะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นท่าของผลปีศาจที่ตื่นขึ้นแล้วกับ Punk Crash นะครับผมเป็นท่าที่จะเปลี่ยนบิ๊กมัมเนี่ยนะครับให้กลายเป็นแม่เหล็กขนาดยักษ์นโปเลียนเนี่ยนะครับผมก็ถูกแปะเอาไปติดกับหัวของบิ๊กมัมเลยแล้วจากนั้นเนี่ยเหล่าอาวุธทั้งหลายก็พุ่งเข้ามาติดกับตัวของบิ๊กมัมเต็มไปหมดเลยนะครับผมและเรียกได้ว่าท่าของคิดเนี่ยส่งผลรุนแรงมากๆครับเพราะว่ามันได้ดึงดูดเหล็กมาเนี่ยเยอะมากๆเลยถูกไหมแล้วเหล็กจำนวนมากเนี่ยนะครับผมมันคือพวกโครงสร้างของปราสาทโอนิกาชิมะยังไงล่ะครับและเมื่อไม่มีโครงสร้างอยู่แล้วเนี่ยปราสาทนะครับผมก็ค่อยๆถล่มลงมาและเรื่องราววันพีซในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบ ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ